สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่จับตารอบทิศนะครับ พื้นที่ของข่าวจากทั่วไทยส่งตรงจากศูนย์ข่าวไทย PBS วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมเชอสารศรีสัจจังนะครับ จากมาตรการคุมเข้มชายแดนไทยกัมพูชาก็ทำให้ผู้ประกอบการแปรรูปมันสำปะหลัง ไม่สามารถที่จะนำเข้ามันมาจากกัมพูชาได้นะครับ ส่วนผู้ประกอบการรถบรรทุกสินค้าระหว่างประเทศก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน แต่ในขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมเกษตรกรนั้นกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าราคามันสำปะหลังที่เคยตกต่ำไปก่อนหน้านี้ กลับมีแนวโน้มปรับสูงขึ้นแล้วนะครับ คุณพลอยไพฑูรย์ธุรพันธ์ติดตามเรื่องนี้มาครับ
สิเอาหยังมาเหลือเบิดค่าโค้งเฮ็ดจังไดเกษตรกร สิรอด แม่ว่ามันบ่รอดดอกมันยังสิตายเบิดประเทศไทย มันตายตาแม่ บ่รอด ตายเฮ็ดจังได คันบ่เฮ็ดก็เป็นอาชีพเจ้าของเฮ็ดหยังบ่เป็นจังแม่เฮ็ดเป็นตาไห้ตามันอ้อยทอนี้กับหน้า
แม้จะรู้ดีว่าการเก็บหัวมันสดในช่วงหน้าฝนจะขายได้ราคาต่ำแต่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังบ้านหนองกาวตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ก็บอกว่ามีความจำเป็นหากปล่อยไว้ยิ่งฝนตกต่อเนื่องหัวมันก็จะเน่าเสียเพราะสภาพพื้นที่ไม่เหมาะสม เกษตรกรพบว่าช่วงนี้ราคามันสำปะหลังที่ขายได้จริงเริ่มปรับสูงขึ้นเล็กน้อยจากกิโลกรัมละ1บาท40 สตางค์เป็น1บาท55 สตางค์ขณะที่บางจังหวัดเพิ่มขึ้นเกือบ2บาทหลังมีการปิดด่านไม่สามารถนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชาได้
พอเริ่มปิดด่านเนี่ย โรงงานแป้งมันหลายโรงงานก็ราคาก็เริ่มขยับขึ้นแล้ว ก็ถือว่าผมว่ามีผลมากนะครับถ้าจะช่วยเกษตรกรก็ น่าจะ ลดการนำเข้าก็น่าเกษตรกรมันสำปะหลังก็น่าจะสถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
เกษตรกรบอกว่าสาเหตุที่มันราคาตกต่ำในช่วงนี้เพราะคุณภาพหรือเปอร์เซ็นต์แป้งต่ำเนื่องจากเกษตรกรต้องเก็บหัวมันทั้งที่อายุน้อยปีไหนฝนแล้งก็จะรอจนถึงปลายปีจึงเก็บหัวมันไปขายราคาก็จะสูงขึ้นเพราะเปอร์เซ็นต์แป้งสูงแต่ปีนี้ฝนดีตกต่อเนื่องตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนจึงต้องเร่งเก็บหัวมันในช่วงนี้ มีบ่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วก็ได้หลายกว่านี้แหละครับ
ปี 2564 ถึง 2566 เคยเป็นปีทองของราคามันสำปะหลัง เกษตรกรบอกว่าเคยขายได้สูงสุดกิโลกรัมละเกือบ 4 บาท ในช่วงหน้าฝนก็ยังขายได้กิโลกรัมละ 2 บาท
ประมาณอย่างดีก็ 23 20
ถึง 2 บาท 50 สตางค์ แต่ราคามันสำปะหลังเริ่มลดลงตั้งแต่ช่วงกลางปี 2567 ส่วนทางกับราคาปุ๋ยและต้นทุนการปลูกมันที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้การลงทุนต่อไร่สูงถึง 5,000 ถึง 6,000 บาท แต่กลับขายได้ไม่เกิน 7,000 บาท
ในราคาอยู่ประมาณบาท50 40อยู่ช่วงนี้แหละครับ
เหลือกำไรแน่บ่
ก็คำว่าเหลือก็เหลือครับ แต่มันก็บ่พอครับ มันถ้ามาหักเอาทุกอย่างแล้วมันแทบจะบ่เหลือแล้วครับไล่ค่ารถไถค่าปุ๋ยค่าบำรุงรักษาค่าเสียหญ้านี่แหละครับ มันก็ต้องแทบจะบ่เหลือเลยล่ะ
ต้นทุนเฮาต่อไร่นี่ก็คือค่าไถนี่เฮาต้องไถสองรอบอยู่แล้วรอบละ300ไหมค่ะอันตีไปว่า10ไร่นี่ก็คือ ส่วนสองรอบก็6,000ไหมค่ะหัวหน้าวันนี้นี่ยกร่องปลูกอีกเด้อค่ะยกร่องนี่ก็ไร่ละ300อีก หัน10ไร่ก็อีก3,000ก็เป็นเก้าแล้วแม่นบ่ค่ะวันนี้เฮาต้องใส่ปุ๋ยรองพื้นเด้อค่ะหันบ่ใส่ก็บ่งามหันปุ๋ยสูตรอัน1688นี่ก็พันขึ้นแล้วเด้อค่ะแต่ว่าเฮาก็ใส่ยูเรียผสมกับ ปุ๋ยที่ว่าเอาต้นเอาหยังก่อนน่ะไหมค่ะก็ตีไปว่าสอบละ1,200 1,300หล่นเนาะค่ะเฮาก็ต้องใส่ไร่ละสอบน่ะแหม บัดทีนี้ก็จ้างปลูกอีกเด้อค่ะหัวหน้าจ้างปลูกอีกบัดนี้ก็ ใส่ปุ๋ยอีกรอบสองอีกใส่ปุ๋ยเอาหัวอีกต้นทุนเฮามันเลยสูงไหมค่ะ
คำสั่งปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการโรงแป้งมันในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างรวมทั้งผู้ประกอบการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศและคนขับรถบรรทุกรับจ้างขนมันสำปะหลังที่ขาดรายได้และแบกรับหนี้สิน ขณะที่เกษตรกรเชื่อว่าหากควบคุมการนำเข้ามันสำปะหลังจากลาวและกัมพูชาไปจนถึงช่วงปลายปี 2568 จะทำให้ราคามันในประเทศมีแนวโน้มปรับสูงขึ้นแต่ก็ต้องขึ้นกับกลไกการควบคุมของภาครัฐที่ต้องดูแลทั้งภาคเอกชนผู้ประกอบการแปรรูปมันสำปะหลังที่ต้องมีกำไรอยู่ได้เช่นเดียวกับเกษตรกรก็ไม่ควรปลูกพืชและต้องแบกรับสภาพขาดทุนเช่นนี้ต่อไปในระยะยาวพลอยไพฑูรย์ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน
แบกขาดทุนกันยาวกว่านี้เกษตรกรหลายคนก็บอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับแต่ถ้าไปดูช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็เห็นว่าจริงๆราคามันสำปะหลังเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงมาโดยตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยบางปีก็สูงจนน่าตกใจแต่ว่าบางปีนั้นกลับต่ำจนแทบจะน่าใจหายเหมือนกันนะครับมันก็มีอยู่หลายเหตุผลแล้วก็ปัจจัยที่ทำให้เป็นเช่นนั้นครับ ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รายงานการนำเข้าและส่งออกมันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์พบว่าประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังเป็นอันดับหนึ่งของโลกมานานกว่า 20 ปีนะครับแล้วก็เป็นผู้นำเข้าอันดับ 2 ของโลกมีเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังกว่า 700,000 ครัวเรือนไทยเป็นผู้ผลิตอันดับ 3 ส่วนกัมพูชาเป็นอันดับ 5 ของโลกครับ ในช่วงปี 2565 ถึง 2566 อันนี้เป็นช่วงที่ราคามันในไทยพุ่งสูงขึ้นกิโลกรัมละ 3-4 บาท สาเหตุมาจากประเทศจีนซึ่งเป็นประเทศผู้นำเข้ามันสำปะหลังที่สำคัญของไทยต้องการปริมาณมากแล้วก็ผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนทำให้ต่างประเทศนำเข้ามันสำปะหลังไปเป็นวัตถุดิบทำอาหารสัตว์เพิ่มขึ้นทดแทนข้าวโพดและข้าวสาลีจาก 2 ประเทศนี้นะครับ ปี 2566 ไทยนำเข้ามันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์มูลค่ากว่า 21,000 ล้านบาทเนื่องจากผลผลิตในประเทศไม่เพียงพอต่อความต้องการของภาคอุตสาหกรรมแปรรูปและมีปัญหาโรคระบาดผลกระทบจากภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมจำนวนผลผลิตปริมาณผลผลิตมันก็ลดลงตามไปด้วยครับมีการนำเข้ามันเส้นมากที่สุดมูลค่ากว่า 13,000 ล้านบาทรองลงมาก็คือมันอัดเม็ดกว่า 3,000 ล้านบาทหัวมันสดกว่า 2,300 ล้านบาทและแป้งมันสำปะหลังดัดแปลงนะครับหรือว่าแป้ง Modified Starch กว่า 960 ล้านบาทรวมทั้งผลิตภัณฑ์อื่นๆก็นำเข้ามันเส้นแล้วก็หัวมันสดจากกัมพูชาลาวเพราะว่าราคาเนี่ยต่ำกว่าไทยมีข้อมูลจากผู้นำเข้าว่ามันสำปะหลังกัมพูชาคุณภาพมีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงคุณภาพดีนะครับ ขณะที่การส่งออกในปี 2566 มีมูลค่าสูงกว่า 1.26 แสนล้านบาทโดยแบ่งเป็นแป้งมันสำปะหลังกว่า 52,000 ล้านบาทรองลงมาก็คือมันเส้น 39,000 ล้านบาทแป้งมันสำปะหลังดัดแปรนะครับกว่า 32,000 ล้านบาทแล้วก็อื่นๆโดยมีประเทศไทยมีโรงงานแปรรูปมันสำปะหลังกว่า 1,100 แห่งครับ ส่วนปี 2567 ซึ่งเป็นปีที่ราคามันในประเทศเริ่มปรับลดลงเหลือจนกิโลกรัมละแค่ 2 บาทเท่านั้น 2 บาทกว่าๆนะครับแต่ว่ามูลค่าการนำเข้ากลับสูงขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 23,000 ล้านบาทเป็นการนำเข้าหัวมันสดแล้วก็มันเส้นเพิ่มมากขึ้นส่วนมูลค่าการส่งออกลดลงครับเหลือประมาณ 100,000 ล้านบาทเท่านั้น และเมื่อเริ่มต้นปีที่ผ่านมา ราคามันสำปะหลังในประเทศนี้ปรับลดลงอย่างต่อเนื่องต่ำสุดในรอบ 10 ปีแล้วนะครับข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็ระบุว่าสาเหตุที่ราคามันสำปะหลังปรับลดลงก็เพราะว่าจีนมีความต้องการใช้ลดลงครับเนื่องจากจีนเขาหันไปใช้ข้าวโพดที่ปลูกในประเทศซึ่งราคาปรับลดลงโดยข้าวโพดเป็นพืชทดแทนมันสำปะหลังได้ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์แล้วก็อุตสาหกรรมเอทานอลครับ นอกจากนี้ยังพบว่าจีนมีนโยบายลงทุนเพาะปลูกและมีการตั้งโรงงานแปรรูปมันสำปะหลังในหลายประเทศอย่างเช่นที่กัมพูชาที่ลาวแล้วก็เมียนมามีความร่วมมือปลูกและพัฒนาสายพันธุ์ในประเทศต่างๆในแอฟริกาด้วยครับมีโครงการแป้งสตาร์ชในเวียดนามรวมทั้งได้ลงนาม MOU ส่งเสริมการส่งออกมันสำปะหลังจากกัมพูชาไปจีนมากขึ้นซึ่งอาจจะกระทบต่อการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยในอนาคตได้ ขณะที่ข้อมูลจากกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าราคามันสำปะหลังที่มันสำปะหลังเนี่ยอาจจะยากที่จะปรับสูงขึ้นเหมือนกับในช่วงปี 2565 ถึง 2566 นะครับแต่ข้อคาดหวังว่าในช่วงปลายปีนี้ซึ่งเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวภาครัฐจะช่วยพยุงราคาไม่ให้ต่ำกว่ากิโลกรัมละ 2.50 บาท ควบคุมการนำเข้าให้เหมาะสมแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เร่งหาตลาดใหม่นอกจากประเทศจีนจึงจะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถอยู่รอดได้ขณะที่เกษตรกรก็ต้องมุ่งเน้นปลูกมันคุณภาพเก็บเกี่ยวในช่วงที่อายุเหมาะสมมีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงตามความต้องการของตลาดด้วยครับ นอกจากมันสำปะหลังก็มีมังคุดนี่แหละครับที่ปีนี้ราคาตกต่ำค่อนข้างมากนะครับอย่างที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ถือว่าเป็นแหล่งปลูกมังคุดคุณภาพสูงนะครับเกรดสำหรับการส่งออกปีนี้เกษตรกรเขาบอกว่าต้องเตรียมทำใจรอเลยนะครับกับภาวะการขาดทุนที่กำลังจะมาถึงคุณกฤษณะธิวัฒน์ศิริกุลผู้สื่อข่าว ThaiPBS ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชมีโอกาสไปติดตามประเด็นนี้มาครับ
ราคาถูกทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นราคามังคุดหรือทุเรียนจะมีปัญหาต่างๆมากมายเข้ามายังในพื้นที่
ซ้ำรอยอีกครั้งในเสียงสะท้อนของเกษตรกรชาวสวนมังคุดต่อหน้านายจตุพรบุรุษพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หลังเข้าปฏิบัติหน้าที่ได้เพียงไม่ถึง 24 ชั่วโมง แล้วเดินทางมานั่งรับฟังปัญหาของพวกเขา หลังจากเริ่มฤดูเก็บเกี่ยวมาแล้วราว 2 สัปดาห์ แต่หลังจากวันรุ่งขึ้น ราคากลับดิ่งลงเหลือเพียง 8 บาท จากต้นทุนการผลิตมังคุดคุณภาพที่สูงมากกว่า 20 บาทต่อกิโลกรัม
ค่าปุ๋ยค่ายาต้นทุนค่าฉีดยา
ต้นทุนดี
ค่าเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ
บำรุงรักษา
ดูแลบำรุงรักษา ตัดหญ้าค่าน้ำมัน
เราใช้ทุนไปเยอะไหมถ้าปี
ใช้เยอะ
ต่อฤดูกาลนี่ครับ
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วปีนี้เราก็ดูแลเหมือนปีที่แล้วพอปีที่แล้วราคาดี
ครับ
ปีนี้แย่หมดทุกอย่าง เอาต้นทุนจากปีที่แล้วมาเพื่อจะลงปีนี้ซึ่งกลายเป็นไม่เรื่อยเลย
ไม่น้อยกว่า 6 เดือนในรอบผลิตตามฤดูกาลจากรอบที่แล้วจนสู่การเก็บเกี่ยวในฤดูนี้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกร การบำรุงรักษาทุกรูปแบบล้วนใช้ต้นทุนสูงเพื่อให้ได้มาตรฐานตามความต้องการของตลาดส่งออก นั่นยังไม่นับรวมค่าเก็บเกี่ยวผลผลิตหากมีราคาต่ำกว่า 20 บาท กติกาค่าแรงคือ50%ของราคา หากมีราคา 8 บาทเกษตรกรได้รับเพียง 4 บาท อีก 4 บาทคือค่าแรงที่ได้กลับมาของเกษตรกรในฤดูกาลนี้คือความล้มเหลว
ถ้าราคาเป็นแบบนี้จนจบ ฤดูกาลผลของผลไม้ ผลที่ตามมาของชาวสวนก็คือจะไม่มีเงิน ไปใช้หนี้ธ.ก.ส.แน่นอนแล้วก็ ไม่มีเงินที่จะ เหลือใช้จ่ายหลังจากมังคุดจบฤดูกาลแล้วเพราะมังคุดเป็นปีละครั้งหรือปี 1-2 ครั้ง
ฤดูกาล 2568 แม้ผลผลิตจะมีปริมาณต่ำกว่าคาดการณ์จากความแปรปรวนของสภาพอากาศ ไม่ได้หมายความว่าปริมาณผลผลิตน้อยลงจะทำให้ราคาถีบตัวสูงขึ้นตามที่ควรเป็น ตลาดมังคุดส่วนใหญ่ของนครศรีธรรมราชและภาคใต้เน้นเพื่อการส่งออกหรือตลาดบริโภคในประเทศที่มีสัดส่วนต่ำกว่า ทว่าผลผลิตที่มีคุณภาพและมีปริมาณน้อยไม่ใช่ตัวบ่งชี้ถึงราคา แต่นี่คือตัวชี้วัดความแข็งแกร่งในวงจรอิทธิพลเหนือตลาดของกลุ่มผู้ซื้อรายใหญ่
สินค้าเริ่มตั้งแต่การพื้นที่การผลิต
โดยผู้ซื้อรายใหญ่ ราคาต้นทางจากเกษตรกรเพียงไม่ถึง 20 บาท ขณะที่ราคาปลายทางในมือผู้บริโภคกลับอยู่ที่ 280 ถึง 420 บาทต่อกิโลกรัม ตัวเลขนี้คือผลกำไรมหาศาลของนายทุน สะท้อนความแตกต่างของเกษตรกร นายทุน กลไกภาครัฐ กลไกตลาดมังคุดในประเทศไทย กฤษณะ ทิวศิริกุล ThaiPBS นครศรีธรรมราช รายงาน
กลไกตลาดนี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดราคาสินค้าเกษตรนะครับ และถ้าหากว่ายังมีตลาดมีความต้องการของตลาดในการที่จะรองรับนี่ก็จะเป็นโอกาสในการที่จะช่วยพยุงราคาสินค้าเกษตรเอาไว้ได้ เช่นกรณีของทุเรียนพันหนามดำหรือว่าโอฉีที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งยังคงมีตลาดมาเลเซียที่พร้อมจะนำเข้าอยู่ทำให้ไม่ได้รับผลกระทบหรือว่าได้รับผลกระทบน้อยเมื่อเทียบกับทุเรียนสายพันธุ์อื่นๆที่มีปลายทางส่งออกไปอยู่ที่ประเทศจีนนะครับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์จะพาไปดูโอกาสและความท้าทายของทุเรียนสายพันธุ์นี้ครับ
ด้วยรสนิยมการรับประทานทุเรียนของชาวมาเลเซียที่ชอบทุเรียนหล่นจากต้น สุกจัดติดขมเล็กน้อยทำให้ทุเรียนผิวสีส้ม รสชาติคล้ายการกินครีมเนื้อละเอียด หอมหวานละมุนของทุเรียนพันธุ์โอชี หรือหนามดำยังคงมีราคาสูงเมื่อส่งไปขายอย่างประเทศมาเลเซีย ตกกิโลกรัมละ 350-400 บาท และขายผ่านออนไลน์ราคากิโลกรัมละเฉลี่ย 650 บาท จึงเป็นโอกาสให้เกษตรกรอย่างนายกิติศักดิ์จิตรุ่งอนันต์ชาวอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเจ้าของสวนทุเรียนโกดังสีส้มที่ตัดผลผลิตทุเรียนโอชีส่งออกไปยังมาเลเซียมาแล้ว1รุ่นสร้างรายได้นับล้านบาท นายกิติศักดิ์บอกว่าปีนี้ผลผลิตทุเรียนโอชีลดลงครึ่งหนึ่งเหลือประมาณ 7-8 ตันจากที่เคยได้กว่า 14 ตันเพราะว่าฝนที่ตกหนักต่อเนื่องศัตรูพืชอย่างกระรอกและหนอนทำให้ผลผลิตทุเรียนเริ่มมีจุดดำอีกทั้งในสวนดูแลทุเรียนแบบธรรมชาติทั้งการใช้ปุ๋ยชีวภาพเป็นหลักทำให้ผลผลิตบางส่วนไม่สวยนักแต่ก็ยังเป็นโอกาสในการขายทุเรียนพันธุ์นี้สำหรับลูกค้าชาวมาเลเซียนอกเหนือจากทุเรียนพันธุ์มูซังคิงที่มีอยู่ในตลาด
นะแต่ละคนเนี่ยนะเขาก็ฮิตปลูกแต่หมอนทองเพราะหมอนทองมันธรรมดาอยู่แล้วล่ะว่าทั่วประเทศก็ปลูกได้ ก็ปลูกหมอนทองไป เนี่ย มาช่วงหลังให้หลังมามัก10 ปีประมาณ10 ปีได้ของผมมีผลผลิตละ คนก็เริ่มปลูกตอนนี้ปลูกเยอะมากเลยครับ ถามแต่ละที่ที่โค่นยางลงมาใหม่ปลูกพันธุ์อะไรหนำดำหนำดำหมด หนำดำหมดแล้วครับตอนนี้กลายเป็นว่าตอนนี้หนำดำเนี่ยนะ คือปีต่อปีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ผลทุเรียนพันธุ์โอชีกว่า 200 ต้นในสวนของนายกิติศักดิ์กำลังรอตัดใหม่อีกรอบกลางเดือนนี้ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผลผลิตทุเรียนพันธุ์นี้ซึ่งปลูกในประเทศมาเลเซียเริ่มหมดลงโอกาสในการส่งออกจึงเพิ่มขึ้น นายกิติศักดิ์มองว่าอนาคตเจ้าของสวนทุเรียนพันธุ์อื่นๆที่มีในตลาดทั่วไปอาจต้องปรับตัวเพราะการแข่งขันที่สูงขึ้นโดยเฉพาะเมื่อจีนกีดกันทางการค้า
คือกระทรวงพาณิชย์นะต้องไปเป็นเซลล์อะโปรโมทหลายประเทศหน่อย อย่าขายแต่ประเทศจีน ถ้าประเทศจีนบีบเราทีร้องเลย นะลองไม่เข้าสักเอาง่ายๆอาทิตย์เดียวพอ รับรองอะ ทุเรียนถมคลองถมถนนอะเอาง่ายๆเพราะมันเยอะมาก เพราะว่าทุกวันนี้ 80-90% ส่งเข้าจีนหมดตลาดใหม่ไม่ค่อยมี
ปัจจุบันอำเภอเบตงมีพื้นที่ปลูกทุเรียนกว่า 47,000 ไร่เพิ่มขึ้น12%จากเมื่อปีที่ผ่านมาโดยให้ผลผลิตประมาณ 23,000 ไร่หรือประมาณ 500-600 กิโลกรัมต่อไร่รวมผลผลิตทั้งหมดกว่า 13,000 ตัน ซึ่งในปีนี้แนวโน้มของทุเรียนพันธุ์เดิมคือมูซังคิงซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียค่อนข้างชะลอตัวเนื่องจากให้ผลผลิตน้อยลงแต่โชคดีที่ยังมีพันธุ์โอชีและพันธุ์อื่นๆรวมถึงผลผลิตทุเรียนของอำเภอเบตงที่จะออกมาช่วงปลายฤดูกาลทุเรียนซึ่งไม่ชนกับพื้นที่อื่นมากนักทำให้ราคาผลผลิตยังได้กำไร แต่เกษตรอำเภอเบตงเห็นว่าถามที่กำหนด รวมถึงขอความร่วมมือจากเกษตรกรและผู้จำหน่ายตรวจก่อนตัดไม่ซื้อไม่จำหน่ายทุเรียนด้อยคุณภาพและจะดำเนินคดีกับผู้จำหน่ายทุเรียนด้อยคุณภาพตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคและกฎหมายอาญา รวมถึงการส่งเสริมการปลูกทุเรียนแปลงใหญ่ที่ได้มาตรฐานและการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เพื่อสร้างอำนาจการต่อรอง ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน
ผลกระทบจากสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกที่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่แม้ว่าหน่วยงานต่างๆจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะคลายความกังวลได้ครับคุณสมครานเครือบุญลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านมานะครับหลายคนเขาก็สะท้อนว่านอกจากผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวแล้วยังส่งผลต่อการใช้ชีวิตในด้านอื่นๆอีกด้วยครับ
เรือนำเที่ยวของชาวบ้านในตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ต้องถูกนำมาจอดเทียบฝั่งไว้เนื่องจากหลังตรวจพบสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกไม่มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการท่องเที่ยวชมธรรมชาติตามลำน้ำชาวบ้านเคยมีรายได้วันละ 1,000 ถึง 2,000 บาทต้องกลายเป็นศูนย์ หลายคนต้องจำใจขายเรือในราคาถูกเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายเลี้ยงดูครอบครัว จนล่าสุดเหลือเรือเพียง3ลำจากที่เคยมีทั้งหมด30ลำ
ตอนนี้ แห้งเหี่ยว ไม่มีอะไรเลย เรือก็ไม่มีละจาก30ลำเหลือแค่3ลำอ่ะ ไม่มีนักท่องเที่ยวก็ไม่มาไม่มีใครมาเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบนั้น เลยขาดรายได้กันหมดไอ้บางคนก็ขายเรือไป จาก เป็นแสนอ่ะขายแค่ 20,000 30,000
นอกจากนั้นยังส่งผลกระทบต่อน้ำใช้อุปโภคบริโภคการประกอบอาชีพการใช้ชีวิตประจำวันตลอดจนผลิตผลทางการเกษตรที่ขาดความเชื่อมั่นจากผู้บริโภคส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจในพื้นที่ซบเซาอย่างหนัก
ยังไม่มีความมั่นใจว่าจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร ก็มีหลายๆหน่วยงานได้พยายามที่จะลงมาดูแลเยียวยาฟื้นฟูต่างๆ แต่ก็ยังในอนาคตยังมองไม่เห็นว่าจะ โดยเฉพาะด้านการประกอบอาชีพนะครับ ทางการทำมาหากินต่างๆนะครับ โดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยว แล้วก็ทางด้านตอนนี้กลุ่มใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกร พี่น้องชาวบ้านก็ยังวิตกกังวลมีผลกระทบ ต่อจิตใจ
ที่ผ่านมาส่วนจัดการคุณภาพน้ำสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 1 ตรวจสอบคุณภาพน้ำกกในพื้นที่ตำบลท่าตอนแล้ว 5 ครั้ง พบสารหนูเกินค่ามาตรฐานทุกครั้ง โดยล่าสุดตรวจบริเวณชายแดนไทยเมียนมา พบสารหนูในปริมาณ 0.025 มิลลิกรัมต่อลิตร
นะครับแล้วก็
ที่สะพานมิตรภาพแม่นาวาง พบปริมาณ 0.022 มิลลิกรัมต่อลิตร และบริเวณสะพาน2ดินแดนบ้านแม่สลัก พบในปริมาณ 0.017 มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งตามค่ามาตรฐานต้องไม่เกิน 0.01 มิลลิกรัมต่อลิตร
สารหนูก็คือยังเกินค่ามาตรฐานมาต่อเนื่องตั้งแต่ครั้งแรกที่เราดำเนินการตรวจวัดเนาะตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะตอนนี้ก็น่าจะเป็นประมาณครั้งที่5นะคะที่มีการตรวจสอบก็ยังคงเกินค่ามาตรฐานมาทั้ง5ครั้งนะคะซึ่งครั้งนี้ที่ตรวจสอบก็พบว่าค่าสารหนูนะคะที่พบว่าเกินมาตรฐานมาตั้งแต่จุดที่1จุดที่2จุดที่3เราเก็บทั้งหมด3จุดในพื้นที่ของอำเภอแม่อายนะคะก็จะเกินค่ามาตรฐานมาอยู่ที่ 0.025 ในจุดแรกที่ติดกับบริเวณชายแดนไทยพม่านะคะค่ามาตรฐานไม่เกิน 0.01 มิลลิกรัมต่อลิตร
ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่จัดเจ้าหน้าที่ออกหน่วยบริการประชาชนให้คำแนะนำด้านสุขภาพ จัดรถผลิตน้ำดื่มสะอาดแจกจ่าย รวมทั้งจัดตั้งศูนย์ตรวจคุณภาพน้ำและให้ความรู้กับประชาชนบริเวณท่าเรือบ้านท่าตอน ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้หน่วยงานในพื้นที่สำรวจหาจุดขุดเจาะน้ำบาดาลให้ประชาชนได้มีน้ำใช้ในระยะยาว
ฤดูแล้งที่เขาบอกเขาเคยสูบน้ำจากแม่น้ำกกและต่อไปในระหว่างนี้ยังไม่ได้ใช้ ยังไม่สบายใจที่จะใช้ผมได้ให้ พื้นที่ก็คือ2อบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดท่านในอำเภอแม่อายทำงานร่วมกับ กรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพย์หน่วยเกษตรทั้งหมดเนี่ย ดูนะว่ามีแหล่งน้ำไหนที่มีศักยภาพที่จะพัฒนาได้ที่จะทำให้เราใช้น้ำ ในระหว่างที่เราไม่สบายใจที่จะใช้น้ำแม่น้ำกกเนี่ยควบคู่กันไปด้วย จะให้ช่างมาคำนวณในเรื่องของการทั้งขุดลอกแหล่งน้ำผิวดิน แล้วก็การขุดเจาะบ่อบาดาล
ปัญหาสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกเกิดจากการทำเหมืองแร่ในพื้นที่ต้นน้ำในเขตรัฐฉานประเทศเมียนมา ไหลเข้าสู่ประเทศไทยที่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ และไหลผ่านตัวอำเภอเมืองเชียงรายลงสู่แม่น้ำโขงที่บ้านศพกกอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายรวมความยาว 285 กิโลเมตร สมครานเครือบุญ ThaiPBS รายงาน
และส่งท้ายรายการวันนี้นะครับกับไอเดียที่นำไปสู่นวัตกรรมของทีมนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนะครับหลังจากที่เขาไปสังเกตพบว่าที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภายในพระราชวังจันทร์นั้นมีคนนำรูปปั้นไก่นะครับที่ทำจากปูนปลาสเตอร์ก็นำไปแก้บนกันเป็นจำนวนมากนะครับจึงได้คิดค้นนวัตกรรมไก่แก้บนรักโลกขึ้นมานะครับโดยส่วนประกอบเนี่ยนะครับก็มาจากวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนะครับอย่างเช่นแป้งจากเหง้าสับปะรดแล้วก็เส้นใยจากลำต้นกัญชงนำมาทดแทนวัสดุเดิมครับโดยไก่แก้บนนี้จะไม่มีส่วนผสมของสารเคมีสามารถย่อยสลายได้เองภายใน2เดือนเมื่อนำไปฝังกลบไม่เปลี่ยนแปลงค่ากรดด่างของดินแล้วก็พืชโดยรอบก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้ตามปกติอีกด้วยนะครับล่าสุดทางทีมนิสิตยังได้พัฒนาสูตรการผลิตให้น้ำหนักเบาลงถึง50%นะครับพร้อมกับออกแบบรูปทรงให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นเนี่ยฮะคุณผู้ชมก็จะหน้าตาประมาณนี้เขาบอกว่าน่ารักกว่ารูปไก่ชนแบบเดิมๆนะครับเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยด้วยแล้วก็คนรุ่นใหม่ๆนะครับที่อาจจะไปบนบานศาลกล่าวตามความเชื่อแล้วก็ประสบผลสำเร็จก็จะได้สามารถนำไปแก้บนกันได้นะครับและยังสามารถขึ้นรูปได้หลากหลายตามแบบของแม่พิมพ์ด้วยก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมจากไอเดียของทีมนักวิจัยที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับหมดเวลาของรายการจับตารอบทิศนะครับอีกสักครู่ติดตามชมรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนส่วนช่วงนี้ผมเชอสารลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ